ขอกราบแทบเท้าไปทุกท่าน ท่านผู้กล้าหาญทรหดอดทนทุกท่านเอ่ย ค่ะ นับถือน้ำใจของทุกท่านจริงๆเลยนะคะ บางครั้งอันตรายแค่ไหนพวกเราไม่ถอยนะคะ จนกว่าพวกเราจะชนะขับไล่ทรราชออกให้สิ้นจากแผ่นดินไทยนะคะ วันนี้น้องนุชคนสกลนะคะ บ้านเกิดอยู่จังหวัดสกลนครค่ะ มีคนอีสานอยู่บ่ค่ะ ขอเสียงคนอีสานนะคะนกหวีดดังๆเลยจ้า ค่ะวันนี้มาให้กำลังใจพี่น้องทุกภาคเลยนะคะ ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้และกรุงเทพกทมก็ไปขับกล่อมมาหลายเวทีแล้ว พี่น้องก็มาร่วมสนุกได้นะคะ วันนี้ลูกอีสานอยากให้ฟังเพลงนี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่เพลงสิเนาะหมอลำค่ะ เหนือดวงใจไทยอีสานค่ะ ลุกลุกมาฟ้อนลำร่วมกับน้องนุชได้นะคะ ชาวเอ็นส่งเพลงเลยนะคะ ดูหน้าตาแล้วทุกท่านสง่างามมากเลย เพราะพวกท่านรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยจิตคารวะทุกท่านเลยนะคะส่งเพลงเลยนะคะ เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเหรอคะอ๋อพี่แหม่มอยู่นี่เอง <laughs> ค่ะเราก็ไปต่อสู้กันหลายครั้งหลายคราแล้วนะคะถ้าเขามียางอายหรือว่าจิตสำนึกดีในต่อมของเขาทำงานพวกเราก็คงไม่เหนื่อยมากขนาดนี้ อันนี้น่าจะติดอันดับโลกเลยนะความหน้าด้านเนี่ย เลวทรามอะไรขนาดนี้ตระกูลชินวัตรตระกูลเดียวเนี่ย ไม่ใช่เจ้าของประเทศนะใช่ไหมคะประเทศเราเนี่ยเป็นของชาวไทยทุกคน นี่นุชรอเพลงนะคะก็เลยคุยไปก่อนแล้วกันธรรมดาก็ไม่ไม่ค่อยพูดอะไรหนักๆอย่างนี้นะคะแต่ความอัดอั้นตันใจนะคะเห็นพี่น้องเจ็บล้มเจ็บล้มตายจากพวกเราไปเนี่ยโอ้โหนี่แหละผลงานของรัฐบาลที่จะเป็นผู้นำของพวกเรามันไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะเรายอมให้มันอยู่ในประเทศเราไม่อย่างเงี้ยไม่ยอมใช่ไหมคะ ควรจะไปจากแผ่นดินไทยซะด้วยซ้ำด้วยนะคะตระกูลนี้อันตรายจริงๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> เพลงหนู ค่ะ ถ้างั้นขณะร้องเพลงที่เป็นหมอลำนี่นุชอยากฝากเพลงนี้ ทราบว่าคงโดนใจทุกท่านนะคะสยามเมืองยิ้มก่อนแล้วกันนะคะ จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มีเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปิ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของถิ่นน้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ อ้าวเพลงมาแล้วพอดีนะ เดี๋ยววันหลังเขามาร้องให้จบนะคะสยามเมืองยิ้มมอบให้ทุกท่านเลยสำหรับเพลงนี้คือเหนือดวงใจไทยอีสานจากลูกอีสานจังหวัดสกลนครค่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยละน้อง โอ้ย ละไผว่าเมืองอีสานห้างสิจูงแขนเพิ่นไปเบิง ละมุนมังยังโจโก สิไปห้างได้จังใด ล้อมลุกใจให้มันต้มโหมกันให้ลืมแกน มาร่วมสร้างสรรค์กันทั่วแดนน้อมถวายพระพรชัย ให้องค์พระเจ้า อยู่หัว จากใจไทยอีสานล้อมรวมกันทั่วแดนไทยเป็นพลังน้อมเกล้าถวายพระพรชัยให้ในหลวงมหามงคลสมัยร้อยดวงใจหกสิบล้านดวงมหาพรจากแดนสวงใต้บาดาลขออัญเชิญมาเอ่ย ทั่วพื้นลาพื้นลาพระสุธาโลกใหญ่ไทยทุกคนยึดมั่นพระเนื้อกาห่วงหาขอประนมตายฝ่าธุลีขอประนมตายฝ่าธุลีองค์พระภูมิพลพ่อของแผ่นดินเอ่ย โอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนแปดสิบหกพรรษา ที่ทรงเหน็ดเหนื่อยกายาเพื่อประชาชาวไทยสุขสีใต้ร่มโพธิสมภารล้อมใจกันรู้รักสามัคคีเธอไทยแด่องค์จักรีสะดุดีมหาราชันเอ่ย มาสรรสร้างสรรสร้างละโฮมกันสารต่อเถิดทุนพ่อผู้ให้ละไทยนั้นทั่วแผ่นดินเทิดไทยองค์พระภูมินทร์เทิดไทยองค์พระภูมินทร์พระปรมินทรมหาภูมิพล ชาวอีสานพลัดถิ่นที่หากินอยู่ทั่วแดนไทยประสานร่วมพลังใจน้อมถวายในหลวงของเราพระมหากรุณาธิคุณที่ค้ำจุนและบรรเทาสำนึกน้อมนำเอาพระดำรัสนั้นที่ทรงชี้นำเออ จำให้มัน ให้มันละสานต่อทุกทิศเศรษฐกิจพอเพียงละพอเฮาสอนให้ประสานใจไทยอีสานประสานใจไทยอีสานธรรมาภิบาลสืบสานชีวิตพอเพียงธรรมาภิบาลสืบสานชีวิตพอ เพียงเออ ม่วนบ่ค่ะ เห็นพี่น้อง ชื่นชอบก็จัดหมอลำมาทั้งชุดเลยนะคะส่งเพลงต่อมาเลย เพลงต่อไปเอ้ยไม่ใช่เพลงใช่หมอลำเนาะ ชื่อว่าลำตังหวายถวายพระพรนะคะ เพลงอีสาน สกล ได้ไหมคะศรีสะเกษก็มีใช่ไหมคะ เชื่อว่าพี่น้องทุกภาคก็คงจะฟังได้และถือว่าเพิ่มภาษาใหม่เนาะ เพิ่มรสชาติอีกแบบหนึ่ง ทางอีสานประเพณีจะร่ายรำแล้วก็ เป็นหมอลำ โอ้น้อขอยกมือละน้อแม่นสิบนิ้วอัญชุลีละน้อใจนอบน้อมยกใส่เก้าก้มกราบในหลวงเฮาทั้งปวงละขอทูลเธอไทยศูนย์ห่วมใจละน้อไทยทั้งชาติ ไทยเฮาเอ๋ย คนไทยเอ๋ย บุญเอ้ยบุญหมู่เฮาแล้วเนาะแม่นหลายแท้เกิดเป็นไทยแล้วเนาะแม่นสุขล้นองค์ผู้มีพลพ่อหลวงคุมเกตครองประเทศด้วยราชาธรรมสุขเหลือลำน้อชาวสยาม บุญหลายเด คนไทยเอ๋ย โอ้นอคนไทยเอ่ยแล้วเขาจงหูไวสำนึกในละพระคุณสูงฝ่าลายพันกว่าละนะโครงการหลวงทรงเป็นห่วงทุกปวงประชาพระเมตตาจากฟ้าสุดิน รินหยาดมา บ่ขาดสาย ไทยเอ้ยมาน้ำใจละถวายพระพรขอพระองค์ทรงให้พระประชวรสุขล้วนล้วนสู่พระหาไทยขอถวายชัยโนแด่พระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ โอ้นอคนไทยเอ่ยแล้วก็จงหูไวสำนึกในละพระคุณสูงฝ่าลายพันกว่าละนักโครงการหลวงทรงเป็นห่วงทุกปวงประชาพระเมตตาจากฟ้าสุดิน รินหยาดมา บ่ขาดสาย ไทยเอ้ยมาน้ำใจละถวายพระพรขอพระองค์ทรงให้พระประชวรสุขล้วนล้วนสู่พระหาไทยขอถวายชัยนอแด่พระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ โอ้โหฟ้อนรำกันอย่างสง่างามมากนะคะมีทั้งเทพบุตรและเทพธิดานะคะ มาวันนี้มาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินถือว่ากตัญญูต่อแผ่นดินเกิดแล้วนะคะทุกๆท่านจงภูมิใจเถอะนะคะ เอาละเพลงนี้พี่น้องจะชื่นชอบมากเลยนะคะจะร้องให้ฟังทุกครั้งเลยค่ะที่มานะคะ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนรวมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่รม ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนางก้ม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าและลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันและสัญญาบอกว่าลืมคำมันและสัญญาบอกว่าออกพรรษานั้นแล้วจะขอน้องแต่งงานคืนสู่บ้านจะขอแต่งแปลงเอาโบสำเนาสำนวนละมวนหูฟังแล้วเสียงยังแววละติดหูน้องอยู่เสียงยังแววละติดหูน้องอยู่ขั้นพี่บอกให้หูไปวันน้องซึ้งใจผูกนักไว้เด้อโบรักสีดำเลยบ่จดจำเอาละใส่ใจใช่นั้น ถึงวันนัดมาชายมานี่ไม่เห็นหน้าเหมือนว่าความฝัน จะมองหนุ่มใน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่หันสายตา ว่าน้องหญิงที่จริงและไม่ใช่ดอกนา ด้วยใจพัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำและคำมั่นสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำ มองดูโบผูกผมเป็นปมโบสีชมพู แต่โบผูกใจหนูทำไมละเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้ รักแท้แต่เขาไม่จำเพียงครึ่งข้อครึ่งคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนคอยเก้อละเมอหาว่าเวคนคอยเก้อละเมอหาว่าเวอุกใจได้มันยับคิดพอนาสิไปทาอยู่ใสนอนบ่ได้ใครรักมากินน้ำตะรินตกหมอนนะบ่นอนเปื้อเปื้อนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวัง อักษรรักปากผ้าเช็ดหน้าก็ยัง รูปหัวใจปากกลางหัวใจคู่ดูช้ำทุกคืนของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน หากฝนในความเจ็บความช้ำหากฝนในความเจ็บความจำบ่รักสีดำทำน้องมองมนน้องขึ้นคนหลอกลวงให้เกียงเสียงว่าโอดบ่จืดจางน้องมันซ้ำคนสนตัวจอยรักเขาลงคอย หัวใจ กลมเนย เมื่อยหรือยังคะ พิธีกรส่งซิกไม่ทราบว่าหมดเวลาหรือยัง อ่าหมดแล้วใช่ไหมคะอ่าเชิญพิธีกรขึ้นบนเวทีนะคะพี่น้องค่ะขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะสู้สู้นะคะจนกว่าพวกเราจะชนะนะคะขอเป็นกำลังใจทุกๆท่านเลยขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล ครับผมโอ้โห